บอกว่าจิตก็ไม่ใช่ของเธอ จิตมโนวิญญาณเป็นสิ่งเดียวกัน นะพระองค์ก็ได้อธิบายเหตุเกิดของจิตคืออะไร เมื่อวิญญาณปรากฏนี่คือจิตเกิด โดยพระองค์ตรัสว่าปฐมังจิตตังอุปนังปฐมังวิญญาณังปาตุภูตัง แรกที่จิตเกิดก็คือแรกที่วิญญาณปรากฏ และวิญญาณเกิดมาจากไหนวิญญาณก็เกิดมาจากมโน มโนเป็นธาตุรู้มันพร้อมจะรู้แต่ยังไม่รู้ถ้าไม่มีการกระทบ เมื่อมันกระทบอารมณ์ซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนแสงที่พุ่งไปกระทบฉาก จะเกิดรัศมี คือรอยแดด แสงสุริเยส่องมาแล้วกระทบกับฉากคือฝาเรือน เกิดรอยแดดที่ฝาเรือนตัวรอยแดดเนี่ยคือรัศมีเรียกว่าวิญญาณ ซึ่งมันเกิดมาจากมโนคือใจคือลำแสงนะดังนั้นพระองค์จะเรียกว่ามโนวิญญาณ ดังนั้นจิตมโนวิญญาณคือตัวเดียวกันแต่มโนเนี่ย พระองค์บัญญัติก่อนที่จะกระทบอารมณ์ พอกระทบอารมณ์จะเป็นวิญญาณ พอวิญญาณปรากฏก็คือจิตเกิดจิตก็ผูกติดกับอารมณ์ต่อไป นะอยู่กันคนละช่วงจังหวะคนละตอนเท่านั้นเอง นะแต่มันก็คือสิ่งเดียวกันซึ่งพระองค์เปรียบเหมือนลำแสงหรืออีกอุปมาหนึ่งเปรียบเหมือนเมล็ดพืช เมล็ดพืชตกลงไปบนผืนนามีที่ตั้งอันนี้เรียกว่าภพ คือมีที่ตั้งอาศัยพร้อมที่จะเกิด พอเมล็ดพืชงอกขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าชาติภพชาติแยกกันอย่างนี้ ดังนั้นภพชาติไม่ใช่เพียงว่ารูปกายเราตายแล้วเราได้รูปกายใหม่ แต่นั่นคือวิญญาณนั้นไปตั้งในอารมณ์ใดอันนั้นคือภพเจริญงอกงามในอารมณ์ใดอันนั้นคือชาติ ดังนั้นภพชาติเกิดอยู่ในจิตเราตลอดเวลาทุกครั้งที่เราคิดเรานึก พระองค์จึงบอกภิกขุทั้งหลายถ้าบุคคลเนี่ยคิดถึงสิ่งใดดำริถึงสิ่งใด หรือมีจิตฝังหรือปักลงไปในสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่สิ่งนั้นย่อมเป็นอารมณ์เพื่อการตั้งอยู่ของวิญญาณ เมื่ออารมณ์มีอยู่ความตั้งขึ้นเฉพาะแห่งวิญญาณย่อมมี เมื่อวิญญาณตั้งขึ้นเฉพาะแล้วเจริญงอกงามแล้วการบังเกิดขึ้นแห่งภพใหม่ต่อไปย่อมมี ดังนั้นภพใหม่ เกิดอยู่ตลอดเวลาชาติใหม่ก็เกิดตลอดอยู่ในจิตของเราจิตรับรู้คือภพรู้ต่อไปเพลินต่อไปคือชาติแล้วจะจบด้วยชรามรณะ ดังนั้นองค์ประกอบของความเป็นเราเนี่ยมันจะมีอยู่ห้าธรรมชาติแต่เนื่องจากรูปกายเนี่ยยังไม่ตาย เราก็เลยคิดว่ารูปกายเราเนี่ยคิดได้นึกได้ รู้ได้แต่พอรูปกายพังปุ๊บ ความยึดมั่นในจิตมโนวิญญาณยังไม่ถูกถอดถอน เวทนาสัญญาสังขารยังไม่ถูกถอดถอน สัตว์ก็จะยึด วิญญาณดวงใหม่ต่อวิญญาณก็ไปตั้งอาศัยในนามธรรมตัวใหม่ พระองค์จึงบอกว่าเมื่อวิญญาณไปตั้งในนามธรรมใดสัตว์จะยังอัตภาพให้เป็นไปตามอารมณ์นั้นต่อไปอันเป็นอัตภาพมีส่วนแห่งบุญก็ดีมีส่วนแห่งอบุญก็ดี ในอารมณ์เนี่ยพระองค์ก็จะแบ่งเป็นสองกลุ่มคือ อกุศลกับกุศล อกุศลกรรมบทสิบ จะยังอัตภาพสัตว์ให้ได้สามคติคือ นรกกำเนิดฌานเปรตวิสัย กุศลกรรมบทสิบจะยังอัตภาพให้ได้มนุษย์และเทวดา